สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟที่หลายๆคนชอบมองข้ามไม่เห็นความสำคัญของมัน นอกจากว่าเราอยากจะแบบปลั๊กอยู่นู่นเอาสายมาต่อนี้แล้วกัน หรือว่าซื้อเครื่องนู้นมาชาร์จนู่นที่นี่นี่แล้วก็ค่อยซื้อใช่ไหมแต่จริงๆแล้วความสามารถของปลั๊กไฟดีๆเนี่ยมันเยอะมากมันสำคัญตรงไหนรู้ไหมผมจะเล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมเป็นคนที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะมากอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่คือน้อยแล้วนะนี่คือเราตัดออกไปเยอะมากนะมีคอมคอมแบบอย่างแรงเลยนะครับจอแบบ wide ultra wide screen มี Google Home มีทีวี Play ห้า Xbox ทุกอย่างเครื่องฟอกอากาศถังขยะถังขยะไฟถังขยะ auto อีกครับนี่คือน้อยแล้วนะผมซื้อจอแพงมากเป็นจอ สี่ เค แล้วสีเป๊ะนะครับถ้าท่านผู้ชมเคยซื้อจอที่สีเป๊ะๆแม่งจะรู้ว่าโคตรแพงอ่ะใครตัดต่อมาจะรู้เลยทุกครั้งเลยไม่ใช่ไฟดับไม่ใช่อะไรด้วยซ้ำนะบางทีอ่ะไฟดับเข้าใจไฟตกเข้าใจแต่อันเนี้ยทุกอย่างปกติแต่จอภาพจะเป็นสีเขียวๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ท่านไม่ใช่จอนี้นะผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันตรงสีขาวอย่างเงี้ยอยู่ดีๆจอผมเป็นสีเขียวผมก็งงเป็นอะไรวะ ผมก็เลยโทรไปที่ประกันแล้วประกันเขาก็บอกว่าประกันของจอนะเขาบอกว่าโอเคลองถ่ายรูปให้เขาดูหน่อยถ่ายรูปไปเสร็จปั๊บเขาบอกอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้เข้ามาเปลี่ยนเพราะว่ามันมี on-site service อีกวันหนึ่งเขาเข้ามาเปลี่ยนจอให้ผมก็คือเขาเอาจอมาหมดก็เอาจอมาเปลี่ยนให้ผมเขาก็เอาจอเก่าผมกลับไปผมก็โอเค happy ดีประกันมันสามปีผมก็ใช้ต่อไปแป๊บหนึ่งอีกวันสองวันผมตื่นมาผมจะมานั่งเล่นเกมทำงานนู่นนี่เสร็จปั๊บจอเขียวอีกแล้วผมก็งง แล้วมันเคยมีเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อนะมันบอกวิธีแก้ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเคยเป็นคืออะไรรู้ป่ะให้เอาปลั๊กของจออะไปถอดออกแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มให้มันช็อตในเนื้อเสียบเข้าไป ผมคิดในใจแม่งบ้าปะวะผมก็เลยลองทำดูซึ่ง แม่งเสือก work อันนี้เรื่องจริงพอไปแบบเหมือนให้มันใจช็อตๆอย่างเงี้ยอย่าไปทำนะท่านผู้ชมแบบอย่างเงี้ย ให้มันเหมือนแบบให้มันมีสะเก็ดสะเก็ดหน่อยแล้วก็เสียบเข้าไปเออจอมันหายก็โอเคอีกวันหนึ่งก็เป็นอีกอ่ะมันอาจจะช่วยได้แป๊บหนึ่งอะไรผมไม่รู้แต่มาเป็นอีกพอเป็นอีกผมโทรไปเสร็จปั๊บเขาก็งงใช่เหรอก็มาเปลี่ยนให้ผมอีกผมก็ใช้ไปเป็นเป็นเดือนนะทำอย่างเงี้ยหลายรอบมากผมเปลี่ยนจอที่เนี่ยเขามาเปลี่ยนให้ผมสิบกว่ารอบนี่เรื่องจริงเลยสิบกว่ารอบแต่ทางประกันอะไรเขารับผิดชอบหมดอยู่แล้วเขามาเปลี่ยนผมสิบกว่ารอบจนผมมารู้ว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้ตัวปลั๊กไฟมันไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟบ้านเราอ่ะมันไม่ใช่ไฟตกอย่างเดียวมันมีไฟที่มันกระชากกับไฟที่แบบมันตกนิดเดียวอ่ะมันเลยทำให้ไอ้ตัวที่ดูแลจอไอ้ตัว supply ของจออ่ะมันช็อตมันเสียมันมันมีปัญหาได้เพราะพวกนี้ต้องการไฟที่เสถียรมากมันเลยทำให้จอผมพังแล้วสีเพี้ยนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไปซื้ออย่างเงี้ยมาใช้นะครับแล้วผมเป็นคนที่ชอบทุกอย่างผมจะมีหมดเลยนะครับปลั๊กไฟแบบเนี้ยดีจริงๆเพราะว่าเขาดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณนะครับเพราะไฟกระชากบ้านเราเรา เราต้องยอมรับบ้านเราไฟตกไฟกระชากไฟอะไรมีหมดอะไฟไม่เคยเสถียรเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการที่เหมือนเรามีประกันเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเลยนะมันป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าเราถ้าฟ้าผ่านู่นนี่คือเขาเหมือนจะเป็นชุดเกราะกันกระสุนให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราบางทีอย่างเงี้ยไอเนี้ยพังเพราะว่ามันรับแทนเครื่องใช้ไฟฟ้าเราสมมุติผมเสียบเสียบทีวีเสียบคอมเสียบจอเนี้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาแบบฟ้าผ่าโดนนู่นไฟกระชากไฟหนักมากตู้มาเสร็จปั๊บเนี่ยเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวรับแทนให้เราเครื่องก็จะคือรับแล้วก็พังแต่ยี่ห้อ Schneider เนี่ยเขามีรับประกัน สิบ ปี เยอะมาก แล้วเป็น on-site service เหมือนจอผมตอนนั้นที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เขามาเปลี่ยนให้ถึงบ้าน ก็คือเนี่ยสมมุติเราเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียบปั๊บอยู่ดีเกิดไฟกระชากหนักขึ้นมาหรือฟ้าผ่าอะไรขึ้นมาเสร็จปั๊บไอเนี้ยรับแทนไปแล้วไอเนี้ยพังแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเราปลอดภัยแล้วนะโทรไปหา Schneider Schneider เขามาถึงบ้านคุณมาเปลี่ยนอ๋อเครื่องนี้พังเขายกอันนี้กลับไปเอาเครื่องใหม่ให้คุณเลยอันนี้คือสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราไปซื้อปลั๊กไฟแบบนี้ที่คุณภาพไม่ค่อยดีผมสังเกตเลยว่าเราต้องระวังเรื่องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้ามากเพราะว่าเขามาสายเดียวแล้วเรามาแยกใช้ไฟอีกเพราะฉะนั้นการที่เราติดคอมทีวีเครื่องเกมนู่นนี่ตู้สมมตินะครับหลายๆอย่างเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดึงไฟจากเนี้ยเยอะมากเพราะว่ามันต้องเอาไฟเข้ามามันไม่พอไงเพื่อจะดึงเข้ามาในนี้แล้วถ้าสมมติเครื่องที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะรับไม่ไหวพอรับไม่ไหวเสร็จปั๊บมีการละลายบ้างมีการร้อนเกินไปบ้างมีช็อตมีอะไรบ้างอันตรายมากๆนะเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมลองคิดดูดิมีใครกี่คนนะครับยกมือเลยตอนนี้ที่บ้านเสียบปลั๊กครบเลยหกช่องหกช่องเสร็จปั๊บเสียบไอ้นี่ช่องเดียวเข้าไปแล้วออกไปทำงานข้างนอกลูกไปเรียนนู่นนี่ไอ้เนี่ยอยู่บ้านคนเดียวคุณไว้ใจเหรอไอเนี่ยคุณทิ้งชีวิตของคุณกับบ้านของคุณไว้ไม่ใช่ชีวิตของคุณคุณทิ้งบ้านของคุณไว้เนี่ยทรัพย์สินของคุณไว้อะกับไอเนี่ยที่ดูแลว่าบ้านกูจะไหม้ไม่ไหม้อะเพราะฉะนั้นเลือกดีๆเหอะแล้วมันไม่ได้แพงนะครับท่านผู้ชมอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็มีห้าช่องนะครับแบบยาวนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเอง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนี้ผมยอมนะเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าผมแพงแพงกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ ทั้งนั้นอ่ะผมเอาปลอดภัยไว้ก่อนผสมกับว่าเราไม่อยากให้มันเกิดไฟช็อตขึ้นมาละลายขึ้นมาซึ่งผมเคยเจออันละร้อยกว่าบาทสองร้อยอ่ะกลับมาบ้านอ่ะได้กลิ่นไม่ไหม้แล้วผมคนจมูกดีผมงงผมไปดูแม่บ้านผมอย่างเงี้ยเอามาเสียบไว้แล้วไอเนี้ยหลุดหลุดออกมาเลยนะเพราะมันละลายมันร้อนแล้วมันไหม้ตรงเนี้ยอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นซื้อของดีๆเหอะไม่คุ้มกับการที่เราต้องมานั่งกังวลใจหรือเสี่ยงตลอดนะครับอันนี้คือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับถ้ารุ่นเพิ่มเติม ยู เอส บี ขึ้นมาเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์เอาไว้นู่นไว้นี่นะครับก็ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากได้แบบกระทัดรัดเล็กลงหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับคุ้มมากอ่าเนี่ยใช่มันมีสามช่องนี้แล้วก็มีช่องข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกับตัวนี้แต่แค่มี ยู เอส บี ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับคุ้มมากอ่ะอีกอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลายอย่างที่หลายๆคนก็จะชอบมองข้ามนี่ไอ้สามตัวเนี้ย โคตรมีความสำคัญเลยทำไมผมถึงชอบไฟสามอันนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมอันแรกคือ Surge Protection อันนี้คือกันไฟกระชากหรือว่าแบบไฟแรงสูงพุ่งเข้ามาแล้วอยู่ดีๆเครื่องใช้ไฟฟ้าพังอันนี้คือกัน Overload ก็คือไฟเกินนะครับ มันแรงเกินหรือว่าเราใช้เยอะอะเกินไปมันจะเตือนบอกเรา แล้วก็อันที่สามนะครับ ซึ่งเป็นอันที่สำคัญที่สุดเลยส่วนตัวผมนะ ground OK อ่ะผมจะมาพูดทีละอย่างนะครับ Surge protection ก็คือสมมุติเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เนี่ย ไฟนี้ขึ้นมาแสดงว่าเรารู้แล้วว่ากันไฟกระชาก ก็คือเรารู้แล้วว่าตอนนี้ถ้ามีไฟตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว เพราะมันกันไฟกระชาก ตัวปลั๊กราง ห้า ช่องจากการกระชากอยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด จูลนะครับ ส่วนปลั๊กราง หก ช่องนะครับจากการกระชากอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก จูลเรียกได้ว่าป้องกันกระชากได้สูงที่สุดในตลาดตอนนี้เลยครับ Overload ก็คือสมมุติท่านผู้ชมแบบมีปลั๊กอันนี้อันเดียวอ่ะ เสียบตู้เย็น ชาร์จรถ อี วี คอม ทีวี แล้วก็เตาอบไฟฟ้าอีกอันนึงอย่างเงี้ย อ่าท่านผู้ชมใช้ครบเลยนะ คิดในใจไหวไหม ไม่ต้องคิดเอง ไม่ต้องมานั่งเอาเครื่องคิดเลข iPhone ออกมาแล้วมานั่งคิดว่าอันนี้กี่วัตต์นู่นนี่เราใช้ถึงไหมเกินไหม ถ้าอันนี้ขึ้น overload แสดงว่าเกินก็ถอดออก ให้ไฟเนี้ยไม่ขึ้น ก็จะรู้แล้วว่าโอเคไฟไม่เกินปลอดภัย ไปทำงานลูกไปเรียน คุณรู้เลยว่าคุณออกจากบ้านคุณถ้าอันนี้ไม่ขึ้น overload แล้วขึ้นแล้วก็ไฟ surge protection ขึ้นแสดงว่าคุณปลอดภัยแหละ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ กรณี overload ตัวปลั๊กยังมี circuit breaker ด้านข้าง ปุ่มนี้นะครับจะช่วยตัดไฟให้เราเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยแน่นอน แล้วอันสุดท้ายอยากฟังเรื่องไหมเดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับ ground OK ผมเคยเล่นเกม แล้วมันเป็นเกมที่ผมต้องมันมันหน่วงไม่ได้อะแล้วผมก็งงเว้ยว่าทำไม input lag ซึ่งจอผมเน็ตผมทุกอย่างผมใช้แบบดีสุดแล้วทำไมมันหน่วง แต่มันไม่ได้หน่วงแบบฟีฟ่าหน่วงอะฟีฟ่าหน่วงคือแบบทำใจอะ มันหน่วงแบบว่าปกติมันไม่หน่วง แต่อันเนี้ยหน่วง ผมก็งงเว้ยมันเป็นที่อะไร ผมไป search เว็บบอร์ดดูนู่นดูนี่เลยนะ หลายอย่างมาก แล้วมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเครื่องใช้ไฟฟ้ามันไม่เสถียรเพราะว่ามันมีสัญญาณมารบกวนเยอะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าคอมผมตอนนั้นนะมันแล้วก็อะไรมันไม่มี ground ไม่มีสายดิน พอไม่มีสายดินเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ไฟมันเหมือนไม่สะอาดเขาเรียกว่า dirty electricity อะถามว่ามันเกี่ยวทุกครั้งไหมมันไม่เกี่ยวทุกครั้งมันเป็นเหมือนแบบมันมหัศจรรย์บางทีมันเป็นบ้างบางทีมันไม่เป็นบ้างแต่ในบ้านผมบ้านเก่าอ่ะมันเป็นมันเป็นคอนโดอ่ะพอเป็นเสร็จปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันเหมือนแบบมีคลื่นไฟฟ้าที่เป็นรบกวน แล้วมันทำให้เหมือนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ามันทำงานไม่เต็มที่อ่ะพอผมซื้อปลั๊กสามตาแบบเนี้ยแล้วมี ground มาเช็คอย่างเงี้ยไฟแม่งไม่ขึ้นเว้ยแสดงว่าที่นั่น ground แม่งไม่ไม่ work ที่คอนโด ground เสีย ผมเลยต้องให้เขาทำไงรู้ว่าไปปักสายดินเลยแล้วดึงขึ้นมาห้องกูห้องเดียวเลย ผิดกฎนิติมากขอบอกเลยนะครับแต่ตอนนั้นคือแอบทำคุยกับนิติแล้วก็เขาให้นะครับนั่นแหะแต่ต้องแอบทำพอมี ground เสร็จปั๊บดีขึ้น นั่นคืออย่างหนึ่งนะ อย่างที่สองคือถ้าไม่มีสายดินเนี่ยทุกชีวิตไม่ปลอดภัย ผมขอบอกเลย โดนช็อตที่ตายเลยนะ สายดินเนี่ยโคตรสำคัญ เครื่องทำน้ำอุ่น มันถึงมีเช็คสายดินว่า work หรือเปล่า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องควรมีสายดิน เพราะถ้ามีสายดิน <laughs> ชีวิตท่านผู้ชมจะปลอดภัยกว่าไม่มีสายดิน อันเนี้ยคือเช็คเลยว่าตอนเราเสียบอยู่เนี่ย ground มันทำงานอยู่หรือเปล่า คือมันดึงลงดินหรือเปล่า อันนี้เขาจะบอกคุณว่า ground ที่บ้านคุณ work ไหมตอนนี้หรือไม่ work มี ground ไม่มี ground นะอันเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญ เพราะฉะนั้นกับการแค่เราเสียบปลั๊กเข้ากับกำแพง แล้วเราไม่รู้เลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ากูปลอดภัยไหม บ้านกูจะปลอดภัยไหม กูเสียบเยอะเกินหรือเปล่า แล้วบ้านกูมีดินไหมเนี่ยจากที่เราตาบอดเราไม่รู้เลยต้องลุ้นเอาอ่ะเออลองดูแล้วกันช่างดูเอ้ย เสียบตู้เย็นไปเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมือถือสักสองเครื่องเครื่องฟอกอากาศน่าจะโอเคแหละคุณอยากจะพึ่งชีวิตคุณไว้กับอย่างนั้นจริงๆเหรอหรือว่าคุณมานั่งดูเลยไม่ต้องคิดมากมีเขามาเช็คให้โอเคป้องกันแล้วเสียบปลั๊กไฟไม่เกินแล้วก็มีกาวเนี่ยสามอันเนี้ยกับการเพิ่มตังมาเครื่องพันกว่าบาทผมว่าคุ้มนะครับแถมถ้าคุณมีเด็กหรือมีอะไรอยู่ที่บ้านหรือว่าบางทีแบบคุณต้องวางนี้ไว้ข้างหลังตู้หลังอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันมีอะไรที่โดนอ่ะยากคือปลั๊กเขาแข็งมากอันนี้ผมชอบเพราะว่าบางอันเนี่ยคือนิ่มเลยแล้วยิ่งใช้ไปนานยิ่งนิ่มเสร็จปั๊บเนี่ยเราวางเสร็จปั๊บบางทีมันไปโดนนิดนึงมันไม่ใช่แค่โดนนิดนึงดับนะมันกลายเป็นเหมือนช็อตๆด้วยบางทีเราแตะนิดเดียวมันไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าดับแล้วโดนนิดเดียวขยับนิดเดียวเครื่องใช้ไฟฟ้าดับแล้วเพราะไอ้นี้มันหลวมแต่อย่างเงี้ยคือแข็งเลยดูดิ นี่คือนี่แรงจริงนะผมไม่ได้แบบ นี่คือแรงจริงดูดิ เนี่ยนะครับผมจะทำเร็วๆให้ดูเลยยังยากเลยเนี่ย เนี่ยดีมากแล้วก็เขามี safety แบบนี้มันลึก ไม่ให้ไปโดนง่ายไม่ให้เด็กมากดง่ายมาอะไรง่ายนะครับ ดีมากๆส่วนตรงนี้เขาจะมีม่านนิรภัยนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูมันการเราเอานิ้วเอาอะไรไปจิ้มเนี่ยมันจะมีม่านก่อนนะครับให้เราเสียบเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีม่านถ้าเราถอดออกก็จะมีม่านเลยนะครับอันนี้คือการแบบเด็กเอานิ้วไปจิ้มเอาอะไรไปแย่ๆๆนะครับอันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือคนที่ใช้ปลั๊กไฟมาจะรู้ว่าไอ้พวกปลั๊กไฟพวกนี้บางทีนะยัดไม่เข้าเคยเป็นไหม โอ้โหยัดยังไงก็ยัดไม่เข้าอ่ะไอ้ม่านมันไม่ค่อยดีอ่ะใช่ป่ะอันนี้ดียัดเข้าง่ายเลยอีกอย่างหนึ่งคือบางทีใส่เข้าไปหลวมไฟติดบ้างไม่ติดบ้างดับบ้างนู่นนี่ไม่ดีนะครับอันนี้คือแบบกระชับแน่นแบบกระชับ ไม่หลวมเกินไปไม่แน่นเกินไปนะครับเคยซื้อปลั๊กแบบเนี้ยแล้วให้มาแบบสายแค่เนี้ยไม่รู้จะเชื่อมอะไรละสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้านี่คือเดินข้ามห้องเลยนะอันนี้เขาให้มาสามเมตรนะครับสามเมตรนี่คือถือว่ายาวมากนะแต่ว่ายังเก็บความปลอดภัยไว้ที่ดีที่สุดนะครับคือสามเมตรกำลังดีไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป
อันนี้ส่วนตัวนะผมชอบไอ้ตรงข้างหลังอะสายไปทางซ้ายทางขวาได้
อ๋อใช่เอออันเนี้ยลูกน้องผมชอบมากนะครับคือปกติแล้วบางทีมันบังคับแม่งออกทางเดียวต้องหมุนอย่างเงี้ยอันเนี้ยเลือกได้เราจะมาทางซ้ายก็ได้นะครับคุณจะไปทางขวาก็ได้
ทางเดียว
เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่บางคนชอบมองข้ามในการซื้อเนี่ยสมมุติแบบ ปลั๊กอยู่เนี้ยเราจะต้องวางอย่างเงี้ยวางง่ายเลยถ้าเป็นแบบปลั๊กอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องเป็นอย่างนี้อ่าฝั่งเนี้ยเสียบง่ายละใช่ไหมแต่ปลั๊กอยู่นี้ทำไงอะ มาใส่อย่างนี้เสร็จปั๊บอ่ะแล้วคราวนี้เราจะพ่วงไอ้นี่มาเสร็จปั๊บก็ต้องไปมันติดกำแพงก็ต้องไปอย่างนี้ทำใช้งานยากอีกอันนี้ไม่ต้องห่วงครับอ่าเราต้องการอันนี้มาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่ ยังเสียบฝั่งนี้ได้เหมือนเดิมคราวนี้อ่ะจะย้ายไปฝั่งนู้นเสร็จปั๊บ แต่ก่อนเราต้องย้ายเครื่องตรงนี้ไม่ดีอีกละเอาไงดี นี่ สายไฟไปทางนู้นเสียบได้ แถมยังไม่พอนะครับ ถ้าผู้ชมอยากจะแบบเก็บสายไม่ชอบสายลงพื้นเหมือนผม คุณแขวนผนังได้ มันมีช่องที่ให้คุณแบบเอาน็อตใส่แล้วก็คุณแขวนไว้เลย แขวนอย่างเงี้ย ดีไซน์สวยมาก ผมว่ามันไม่ใช่แค่ที่น้ำหนักนะ มันเป็นที่ทรงมันด้วย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยปลั๊กไฟมันไม่ได้เราไม่ได้แบบเสียบปลั๊กไฟแล้วดึงสายขึ้นฟ้านี่ ปลั๊กไฟมันต้องเอียง เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเราเสียบปลั๊กเสร็จปั๊บมันก็ต้องห้อย พอมันห้อยเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเลยทำให้มันเอียงมาแบบนี้ พอมี slope แบบเนี้ยเราก็เสียบอย่างนี้ สายไฟมันก็ไม่ได้แบบถูกเหมือนแบบมีแรงกดเยอะอะมันก็กลายเป็นเหมือนนั่งอยู่สบายๆอะน้ำหนักเนี่ยมีพอสมควรที่จะทำให้มันไม่พลิกไปพลิกมาโคตรเกลียดเลยอะอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยฮะอันนี้พลิกยากมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมปกติอะมันเป็นแบบมันมี slope อะ ฐานแข็งแรง ส่วนสินค้า Schneider Electric นะครับปลั๊กของเขาเนี่ยผ่านมอกฉบับล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านแต่งบ้านเรียบๆหรูๆนะครับหรือว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์คุณจะแบบอยู่ในออฟฟิศต้องการแบบทุกอย่างที่มันไปดูไม่แบบเลอะเทอะเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับอย่างที่ผมบอกครับคุณจะไปตั้งไว้เนี่ยจริงๆถ้าสมมุติแบบผมไม่ได้ผมต้องมีของชาร์จบนบน โต๊ะคอมผมเยอะๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราแขวนไว้อย่างนี้ยังได้เลยนะสวยสวยมากเลยอ่ะผมว่า เนี่ย โอเคเลยนะเราจะเสียบอะไรก็ง่ายเพราะว่าการที่แบบคนผมเชื่อเลยในคอมเมนต์ต้องมีคนคนหนึ่งอ่ะที่จะต้องบอกว่าทำทำไมเราทำปลั๊กไฟใหม่ดีกว่าไปนั่งเจาะปลั๊กไฟตรงนี้เลยไม่ง่ายกว่าเหรอดูเรียบหรูกว่าเยอะล่าสุดอ่ะผมทำครัวข้างล่างผมเจาะไปโดนไปเป็นหมื่นนะเว้ยหลายอันอ่ะผมเจาะหลายอันเพราะว่าคุณลองคิดดูนะว่าคุณต้องเจาะผนังกำแพงเพื่อจะเก็บสายด้วยแถมอ่ะถ้าคุณไม่เก็บสายก็แล้วกันอ่ะเอาไฟแฟร์เหมือนมีสายเท่านี้เหมือนกันอ่ะคุณก็ต้องไปนั่งทำเจาะไฟนู่นนี่เดินสายทำนู่นนี่ก็โดนเป็นหลักพันแล้วนะครับซึ่งซื้ออย่างเงี้ยไม่ง่ายกว่าเหรอแล้วเสียบตรงนั้นได้หกช่องเพราะว่าถ้าทำเองได้เสร็จปั๊บแค่เจาะตรงนู้นแล้วก็เดินสายเอาก็ได้เดินข้างนอกเลยแล้วก็มีปลั๊กสองอันอะเสียแค่ค่าค่ากล่องมันอะแค่นั้นอะก็ได้แล้วคุณทำกันเองอะคุณก็ไม่ได้มี ground โอเคปกป้อง overload แล้วก็ surge protection ไม่ได้มีประกันสิบปีถ้าแล้วถ้าไฟคุณเสียนู่นนี่เสร็จปั๊บเขาไม่มาเปลี่ยนให้คุณที่บ้านแล้วก็มันไม่กันไฟกระชากเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณก็ยังเสี่ยงอยู่เหมือนเดิม แล้วก่อนที่เขาสปอนเราอะเราไปซื้อตู้ตู้คอน sumer แล้วก็ไอ้พวกแบบไอ้กล่องไฟอะที่เราไปซื้อที่บุญถาวรอะยี่ห้อนี้เลยแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาสปอนเซอร์เราเป็นยี่ห้อนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับก็เช็คปลั๊กกันดีๆแล้วกันนะเพราะบ้านเราก็มีปลั๊กไว้ข้างนอกอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการใช้ไฟฟ้าที่จริงๆเสี่ยงมากนะครับด้วยรักและปลั๊กไฟนะครับจาก Schneider นะครับลองไปดูได้แล้วถ้าถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้อยากลองของเล่นใหม่ๆอ่ะขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมขอบคุณ Schneider นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ